มันไปผ่านนะลงห้อง
เออวันที่ฝนตกแล้วมีตึงให้ดอนรถผมมาเจ้าหัวใจมันขี่รถไปอยู่สวนผมอยู่ให้กัน
เราน้อยเติบ
เออ เราขี่รถดีกว่า
ทีนี้มันจะไปเติบ
ที่มีการแจ้งความว่าได้รับรายงาน
อ๋อเห็นอยู่ฮะก็สอบสวนกันไปครับ
มันเป็นยังไงครับรายละเอียดมันเป็นยังไงครับเบื้องต้น
สอบสวนอยู่
อ๋อ
สอบสวนเอาผิดอยู่
อ๋อคนที่ทำผิดนี้เป็นเป็นเป็นระดับไหนยังไงครับ
เดี๋ยว ขอไปดูก่อน
อ๋อ
นะในรายละเอียดขอไปดูก่อน
แต่เบื้องต้นท่านได้รับ
ในเบื้องต้นเนี่ยมีการดำเนินการไม่ว่าที่ไหนนะถ้าทำแบบนี้จะมีการดำเนินคดี ทั้งทางวินัยและอาญาอย่างจริงจังไม่มีละเว้นครับ
แล้วนอกจากสารพีเราจะต้องตรวจสอบหมดทั้ง
ขอให้รู้ ขอให้รู้ปุ๊บเราจะตรวจทันที จริงๆมันเป็นข้อสั่งการใน ในทางราชการอยู่แล้วว่า
เรื่องนี้มันสำคัญ
เรื่องนี้สำคัญ ขอให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและเกิดประโยชน์ต่อประชาชนถ้ามีการทำผิดสวมอะไรอย่างเงี้ยคุณโดนทันที
เพราะเรามีเคสต้นแบบ
ข้าราชการทุกคนมีอำนาจมีหน้าที่ และมีความรับผิดชอบนะเพราะฉะนั้นคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งคุณทำโดยทันทีนะ
เชียงใหม่เรามีเคสบทเรียนตั้งแต่ท่านกฤษดาที่ไม่อายมาแล้ว
เราเราก็เราก็ระวังมีการระวังฮะมีการระวังแล้วมีการตรวจสอบระบบมันตรวจของมันทุกวันนะจนกระพบความผิดสังเกตด้วยโดยระบบเองโดยที่ยังไม่มีใครมาแจ้งเนี่ยอันนี้ระบบเนี่ยเขาก็มีมี
ท่านผู้ว่ายืนยันว่าถ้ากระทำผิดนี้
ผมก็พอได้รับทราบข่าวนะครับ ก็คุยกันในหมู่ของ ฝ่ายปกครองเรานะครับ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ในฐานะเราเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่งานเกี่ยวกับงานทะเบียนและบัตร กรณีที่เกิดขึ้นมันก็รู้สึกว่าสะเทือนใจ ทำให้เรารู้สึกว่ามัน ได้รับผลกระทบ เพราะกรณีที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจากที่ทราบข่าวมาเนี่ย ก็คนที่เจ้าหน้าที่ ได้มีการ ทุจริต ซึ่งเราในฐานะนายทะเบียนเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าคนที่ทำกับเราเนี่ยเขาจะดำเนินการยังไงจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ก็ส่งผลต่อขวัญกำลังใจพอสมควรนะครับผม
อืม
เพราะว่าหนึ่ง งานบัตรเนี่ย เท่าที่ทราบเนี่ยบุคลากรเราทางกรมก็พยายาม มีการเขาเรียกว่าตรวจสอบ ให้รัดกุมแต่กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยทราบว่ามีการปลอมแปลงลายมือชื่อ อันนี้มันก็เป็นเหตุสุดวิสัย กรณีที่รหัสทะเบียนที่ใช้เนี่ย ถ้าเราทำตาม ด้วยความระมัดระวังเนี่ยวันหนึ่งเราจะทำได้ไม่กี่รายเพราะมันจะต้องพิมพ์รหัสคนเดียวมันก็จะลำบาก มันก็คงพัฒนาการทุจริตไปนะเพราะว่าของเดิมเขาก็รัดกุมดีนะมีการพิมพ์ลายนิ้วมือชื่อ แล้วก็กรณีที่ทำบัตรครั้งแรกก็ต้องเสนอท่านนายอำเภอพิจารณาอนุมัติที่อายุเกินสิบห้าไปเขาก็วางหลักเกณฑ์ดีแต่กรณีที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากกรณีที่ที่ทราบนะฮะ กรณีที่มีการ แอบทำกันแล้วก็มีการปลอมลายมือชื่อนะฮะ ไม่ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง แต่ทราบมาว่ามีการปลอมลายมือชื่อและการปลอมลายมือชื่อเนี่ยมันย่อมเกิดขึ้นได้ในทุกงานทุกหน่วยงานราชการ
อืม
ซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัว และเจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่แล้วเพราะการปลอมลายมือชื่อเนี่ยเราไม่ทราบว่าจะเขาจะปลอมได้เราไม่สามารถจะควบคุมไม่ให้เขาปลอมได้ครับ แต่ถ้าเป็นลายมือชื่อเราในการเนี่ยมันก็เป็นความผิด
อืม คือแต่ละวันเนี่ยมี มีคนมาใช้บริการจำนวนมากเลยใช่ไหมครับ?
ก็ เฉลี่ยวันละร้อยครับ
อืม
วันละร้อยราย
อืม
แล้วก็ต้องมีประมาณหนึ่งร้อยรายครับ ต้องสหพันธ์ปลัดอำเภอก็คงจะต้องรวบรวม แล้วเสนอท่านนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการ อย่างเด็ดขาดกับกลุ่มนี้นะฮะ แล้วก็ให้หาวิธีวางมาตรการให้รัดกุมมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนนะครับผม
อืม
แล้วก็คงจะ นอกจากเสนอทางท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คงจะเสนอไปทางหน่วยงานราชการซึ่งมีการตรวจสอบด้วยครับผมโดยเฉพาะปปงให้ดำเนินการอย่างให้เด็ดขาดนะครับต้องต้องลงโทษอย่างเด็ดขาดนะครับปล่อยไว้ไม่ได้ครับผมกระทบความมั่นคงครับผม
อืม อืม อืม
ครับผมเพราะที่มันผ่านมามันก็จะเงียบนะอาจจะเสียชื่อมันมันไม่ได้แล้วครับ เพราะเรื่องบัตรเนี่ยมันกระทบกระเทือนความมั่นคงนะครับผมมันมันมันจะปล่อยไว้ไม่ได้ ต้องลงโทษอย่างเด็ดขาด เกรงใจกันบ้านเมืองเสียหายครับผม